สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย โบรกเกอร์ IUX โบรกเกอร์มาตรฐานระดับโลก มีบัญชีหลายประเภทนะครับ มีเงื่อนไขในการเทรดที่เหมาะสมกับเทรดเดอร์ชาวไทยและเทรดเดอร์ทั่วโลกเป็นอย่างยิ่งนะครับ ราคาทองคำนะครับ ตอนนี้ได้เคลื่อนที่ลงนะครับ มาถึงจุดเป้าหมายในระดับแรกเลยนะครับ ที่ผมมองไว้นะครับ ราคาเนี่ยน่าจะถึงช่วงราคาประมาณสัก 2,600 นะครับได้เป็นอย่างน้อยนะครับ ราคาเนี่ยได้มีการปรับตัวลงมาแล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เปิดมา 1 วันนะครับ วันนี้วันอังคาร แต่ว่าราคาเนี่ยเคลื่อนที่ลงต่อนะครับ เบรกทะลุ 2650 มาแล้ว แนวถัดไปนะครับ มีโอกาสจะลงไปนะครับ ในระดับที่ต่ำกว่านั้นนะครับ อาจจะเป็นช่วงระดับราคาประมาณนะครับ รายสัปดาห์เนี่ยก็อาจจะเป็น 2560 นะครับ ราคามีการเบรกเส้นตัว speed line นะครับ เส้นประสีน้ำเงินนี้ลงมาแล้วนะครับ ในช่วงของการ retracement หรือว่าปรับฐานเนี่ย ตอนนี้มันมาถึงแนวเบื้องต้นนะครับ 38.2 แนวถัดไปนะครับ จะเป็น Fibo 50 อยู่ประมาณ 2,577 นะครับ ทีนี้ไปดูกรอบรายวันนะครับ กรอบรายวันเนี่ยนะครับ เมื่อวานก็กระแทกลงมาแรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูดิวดาวไปในกรอบเวลาเล็กๆนะครับ เราจะเห็นโครงสร้างการเคลื่อนที่ที่เป็นอาจจะมองเป็นเรื่องของ Elliott Wave ครับ 1 2 3 4 นะครับ 5 นะครับ แล้วอาจจะเป็น wave 5 แล้วนะครับ ทีนี้ราคาเนี่ยกลับลงมาหา demand zone สีเขียวนี้นะครับ ซึ่งผมยังเชียร์ว่าราคามันมีโอกาสกลับหรือว่า retracement กลับขึ้นไปต่อได้นะครับ ในลักษณะของการปรับฐานในชุดขาลงนะครับ ราคานะครับในกรอบตัว Channel นะครับ ก็ยังอยู่ใน Channel อยู่นะครับ กลับลงมาหา demand zone มีแนวรับ มี demand zone กับแนวรับ Channel นะครับ แล้วก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้นะครับ ในเบื้องต้นนะครับ แต่ว่าขึ้นได้ถึงไหนเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาเนี่ยเข้ามาใกล้โซน 2,600 ซึ่งเป็นเลข rounding number เรียบร้อยแล้วนะครับ 3 ปัจจัยนะครับ demand zone นะครับ แนวรับตัว channel ขาขึ้นนะครับ กับเลข rounding number 2,600 เพราะฉะนั้นโซนนี้นะครับมีโอกาสที่จะดันราคาขึ้นไปได้นะครับ ราคาเนี่ยอาจจะเป็น V shape ในขณะนี้นะครับ อาจจะขึ้นไปแบบนี้นะครับ ในภาพกว้างๆนะครับ แนวต้านของกรอบเวลารายวันนะครับ ณ ตอนนี้นะครับก็จะอยู่ประมาณ 2716 ก็ตัว Daily BB Middle Band นะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยเขามีการเบรกนะครับ retest แล้วก็ไหลต่อนะครับ ตามลักษณะของโครงสร้างการเคลื่อนที่ทั่วไปเลยนะครับ ไปดูกรอบเวลาราย 4 ชั่วโมงนะครับกรอบเวลา 4 ชั่วโมงที่เรามองกันนะว่าเปิดตลาดมานะครับ ในวันจันทร์เนี่ยเขาอยู่ประมาณ 2680 นะครับ มีโอกาสไหลลงมา 2670 นะครับ แล้วก็แนวถัดไป 2640 สุดท้ายนะครับ เคลื่อนที่มาเรื่อยๆ มาหา target นะครับ ก็คือ demand zone ตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูลักษณะของ wave นะครับ หรือว่าการเคลื่อนที่ Elliott Wave เนี่ยมันน่าจะเป็นประมาณนี้นะ ผมไม่นับละเอียดนะ 1 นะครับ 2 3 4 5 นะครับ เพราะฉะนั้น ในลักษณะของการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ หรือว่าถ้าเราดูเรื่องของการเคลื่อนที่แบบ impulsive ทั่วๆไปนะ มันอาจจะมี 1 ครั้งนะครับ นี่คือช่วงที่มัน impulse นะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็น corrective นะครับ ช่วงที่ 2 ที่เกิด impulsive นะครับ ก็คือการเคลื่อนที่ที่เป็นรุนแรงเป็นเทรนนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการ impulse นะครับ แล้วตรงนี้เป็น corrective นะครับ หรือว่าคลื่นนะครับของการ correction นะครับ หลังจากนั้นก็ impulse อีกทีหนึ่ง เทรนด์ทั่วไปนะครับ มันจะมีการ impulse เนี่ยประมาณ 3 รอบนะครับ ก็จะได้ 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบแล้วนะครับ ทีนี้อาจจะยังไม่จบก็ได้นะ มันแค่อาจจะมีการ extend หรือว่ายืดไปต่อ แต่ว่ามันมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่มันจะกลับตัวขึ้นนะครับ ในโครงสร้างของ channel เดิมนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ มีแนวต้านตรงนี้ แล้วก็ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้อาจจะขึ้นไปทดสอบแนวต้านอีกทีหนึ่งนะครับ แนวต้านของกรอบ 4S ปัจจุบันนะครับ อยู่ประมาณระดับต่ำกว่า 2670 นะครับ BB Middle Band อยู่แถวนี้นะครับ เมื่อวานช่วงแท่งของ 5 โมงเย็นเนี่ยมีการกระแทกลงมาแล้วหลังจากนั้นก็ไหลต่อนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราจะเริ่มมองพิจารณา short กันนะครับ วันนี้นะครับสำหรับกรอบ 4H ก็จะดับราคาประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว supply zone นะครับ 2667 ขึ้นไปนะครับ 2667 ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ไหลมาแล้วนะครับ แล้วก็จุดสำคัญเนี่ยราคาเขาเบรก EMA 50 วันลงมาด้วยนะครับ EMA 50 วันอยู่แถวเส้นสีตรงนี้นะครับประมาณ 2646 นะครับ เมื่อก่อนหน้านั้นเราบอกว่าโซนสีฟ้านะครับ ซึ่งเป็นกรอบแนวรับแนวต้าน ล่าสุดทะลุแนวรับลงมาแล้วนะครับ 2645 ก็จะเป็นแนวต้านอีกเลเวลหนึ่งนะครับ เป็นแนวprevious low ก็ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวต้านนะครับ 2650 นะครับ เรามีแนวต้านไม่ใช่ 2645 นะครับ แล้วก็ 2667 โดยประมาณนะครับ วันนี้ยังมองว่ามีโอกาส กลับตัวนะครับ หรือว่าเกิดการ retracement ขึ้นไปในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เส้น EMA เนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่ ต่ำกว่า 2666 นะครับจะจุดที่มองไว้ราคามีโอกาสแทงมาตรงนี้ได้นะครับ2590 นะครับ เป็นลักษณะของ stop hunt นะครับ เพราะว่า low เดิมเนี่ยมันอยู่ประมาณ 2604 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอาจจะต้องระวังก็คือในขณะนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นนะครับ test ขึ้นไปแบบนี้นะครับ อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามดูอีกทีนะครับ การโครงสร้างราคาเนี่ยบางทีอาจจะต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะครับ ไปดูกรอบเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลา 1 ชั่วโมงนะตอนนี้นะครับแนวทางที่เรามองกันมานะก็คือ682 ไล่ลงมา 2670 เด้งนะครับ ซึ่งมันไม่เด้งมากนะครับ มีโอกาสไหลลงมาต่อ 2650 ก็ลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้ที่เราตามกันมาสุดท้ายทะลุลงมาแล้ว แนวต้านนะครับอยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ประมาณตรงนี้เลยครับสำหรับกรอบ 1H ประมาณ 2635 นะครับ เส้น EMA นิดนึงนะครับ ก็อยู่ประมาณนั้นแนว pivot อยู่ประมาณนี้นะครับณเบื้องต้นนะครับ การเคลื่อนที่ไปเนี่ยถ้าราคาขึ้นไปประมาณสัก2645นะเรามอง short มาตามเทรนก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับตามเทรนเส้นสีแดงนะครับ อันนี้คือถ้าราคา retracement กลับขึ้นไปนะครับ มอง short กลับลงมาเหมือนเดิมนะครับ มาหาโซนประมาณ 2600 นะครับ หรือว่า previous low เดิมนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะตั้งทรงขึ้นเนี่ยนะครับ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกผมบอกว่ามีโอกาสราคากดต่ำไปกดต่ำกว่า 2,600 ได้นะครับ เช่น ลงไปทดสอบเส้น EMA เส้นสีแดงนะครับ อยู่ที่ระดับราคาประมาณเท่าไหร่นะ 2590 นะครับ เพราะฉะนั้น การ buy เร็วเกินไปอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ รอดูให้ราคามันอาจจะเกิดในขณะนี้นะครับ ก็คือราคาอาจจะ squeeze นะครับ ลงไปก่อนนะครับ 2590 นะครับ ดูดไปเลยนะครับ 2590 แล้วค่อยกลับขึ้นมาแบบนี้นะครับ ยังมี โอกาสให้เราตั้งทรงขึ้นนะครับ อาจจะมองได้ถึง 2666 ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นชุดสวิงสวนเทรนกลับขึ้นไปนะครับ ยังไงก็บริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ ตอนนี้เป็นเทรนลงนะครับ ราคารายวันเนี่ยนะครับ ก็มีการลงมาหาตัวแนวรับตัว lower band นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ว่าทำไมแถวนี้มันมีโอกาสที่อาจจะเกิดการ retracement กลับขึ้นได้ ราคาเนี่ยลงมาหาแนวรับเส้นสีแดงแล้วนะครับ มันอาจจะ retest กลับขึ้นไปประมาณหนึ่งนะครับ แล้วค่อยไหลต่อนะครับ แนว 2,600 ก็จะเป็นแนวรับที่สำคัญอยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถเบรกลงมาได้นะครับบริหารความเสี่ยงให้ดีๆนะครับ การวิเคราะห์ราคาทองคำของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณโบรกเกอร์ IUX นะครับโบรกเกอร์มาตรฐานระดับโลกนะครับ มีมาตรฐานนะครับ หรือว่าอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานใดบ้างนะครับ ไปดูกันที่เว็บไซต์ทัดไฟแนนซ์นะครับ ก็จะมี ASIC นะครับ ซึ่งเป็น Top License ของออสเตรเลียนะครับใบอนุญาต 529610 นะครับ FSCA 53103 MISA T2023172 แล้วก็ FSC GB 22200605 นะครับสำหรับท่านที่สนใจการเทรดนะครับ ผมใช้บัญชีประเภทรอนะครับ ซึ่งเป็นบัญชีที่มี spread ต่ำที่สุดของ IUX นะครับ ผมจะถนัดกับการเทรดบน Desktop นะครับ ก็ดาวน์โหลดตัว MetaTrader 5 จากตัวเว็บไซต์ของ IUX นะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่า spread อยู่ที่ 4 นะครับสำหรับทองคำนะครับ หรือว่า Gold Spot นะครับ EU 0 GU 0 2นะครับ UJ 1 นะครับ AJ 0 หรือ 1 เท่านั้น AU 0 นะครับ สนใจ spread ต่ำนะครับ เงื่อนไขดีๆนะครับ มีบัญชีหลากหลายนะครับ ฟรี swap ไม่มีค่าคอมมิชชั่นฝากและถอนฟรีนะครับ มีสินทรัพย์ให้เราเทรดกว่า 250 การนะครับ เทรดกับ IUX ได้เลยนะครับ คลิกที่ลิงก์อยู่ในแคปชั่นของคลิปวิเคราะห์ราคาทองนี้นะครับ ขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรดแล้วขอพบกันใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Review ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ